หอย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  นี่นะคะทุกคนเนี่ยไอ้แมลงนี่ถ้าเกิดว่าใครรู้เพื่อนคนไหนรู้เม้นบอกด้วยนะคะ เนี่ย น่ารักมากเลยสีสวยค่ะหลายๆสีเขาจะมีสีสะท้อนแสงนะคะ เนี่ยดูเหมือนหยกมากเลย ส่วนนี้คือจักจั่นทะเลค่ะคนใต้เขาชอบเอาไป ทอด ชุบแป้งทอดนะคะ นี่กินกับน้ำจิ้มไก่ เขาชอบกันนะคะ ถ้าเกิดขายเนี่ยก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะเนี่ยจานหนึ่งนี่ แต่วิมลวันนี้ไม่อยากค่ะแต่ตัวนี้น่ารักมากเลยนี่ มุดดินเร็วๆจับมาใส่กล่องนี่ค่ะนี่จับมาให้ดูเฉยๆเดี๋ยวก็จะปล่อยก็คืน ลงธรรมชาติจ้ะ เดี๋ยวขอจับเขา <laughs> นี่เขาแกล้งตายนะคะเนี่ยถ้าเกิดแกล้งตายแล้วก็จะหงายอย่างเงี้ยจ้ะ นี่คือไม่ไปไหนเลย <laughs> เดี๋ยวจับใส่กล่องก่อนค่ะแล้วก็ปล่อยปล่อยเขา ก็จะจับจับตรงหางเนี่ย นั่นหงายแล้ว <laughs> หงายทุกตัว <laughs> ตาย <laughs> ตลกมากเลย หงายไม่หงายหงายหน่อยเออหงาย <laughs> นี่จ้ะ จักจั่นตัวใหญ่ๆนะคะเนี่ย โอเคค่ะ พี่มนต์จะเก็บแต่หอยเสียบค่ะอยากกินอยากกินแต่หอยเสียบ อันนี้ไม่อยาก อ่ะ เดี๋ยวโดนน้ำเดี๋ยวก็ก็มุดดินจ้ะ นั่นมุดแล้วเห็นไหมคะ แต่ดุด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  <laughs> มุด <laughs> รอคลื่นจ้ะรอคลื่นเดี๋ยวโดนคลื่นจะมุด นั่นนั่น อืม อืม <laughs> อ่ะ พาหาหอยเสียบค่ะ หอยเสียบตัวใหญ่ๆ นี่จ้ะ โอ้ยจม คลื่นมาแรงเหลือเกิน คลื่นแรงมากเลยค่ะทุกคน อย่างเงี้ยเลยเวลา มันถ่ายลำบากจ้ะ ตะวันเริ่มคล้อยต่ำแล้วจ้ะ คลื่นแรงจริงๆ อืม โอ้ยเนาะ ตาก็ จะมัวจ้องแต่ดูหอยไม่ได้เพราะว่าคลื่นมันแรงจ้ะ นี่จ้ะทุกคนอยากถ่ายให้ดูเยอะๆค่ะแต่ว่าคลื่นมันแรงอ่ะ นี่จ้ะ มีอีกค่ะอยู่ที่ขวด เดี๋ยวก็เอาไปใส่ด้วยกันจ้ะ นี่ค่ะ กะว่าจะเก็บแบบไม่เปียกนะต้องเปียกทุกทีแหละค่ะถ้าดูกล้องแป๊บหนึ่ง คลื่นมันมาแรงเราไม่รู้เนาะ นี่จ้ะ กระโดดหนีไม่ทัน <laughs> เปียกเหมือนเดิม เฮ้ยเนาะ นี่ ตัวใหญ่ๆจ้ะ โอเคเออ หาเรื่อง ตั้งดีๆก่อน กรอกใส่ขวดค่ะจะเอาน้ำ จะเอาน้ำเค็มไปด้วยนะคะ น้ำก็ไม่ค่อย จะสะอาดสักเท่าไหร่เพราะว่าคลื่นมันแรงแต่ก็ไม่เป็นไร ตักใส่กล่องแบบนี้ ให้ดินทรายมันนอนลงข้างล่างก็ ค่อยเทใส่ขวดจ้ะ พอแค่ได้เอาไปเปลี่ยน นี่ค่ะ ตัวใหญ่ๆค่ะหอยเสียบ เนี่ยถ้าถือตะกร้องไม่ได้กินจ้ะ น้ำมันไม่นิ่งอะเนาะ น้ำนิ่งมันก็ไม่เห็นเพราะว่า หอยเสียบเขาก็จะ อาศัยหากินตอนที่คลื่นตีขึ้นมานะจ๊ะเขาก็จะจับข้ามข้ามค่ะฮัลโหล <laughs> มืดตะลึดตะตือ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ออกหาด ไปไปบ้านแล้วค่ะฝนจะตกละ
นี่จ้ะทุกคน หอยเสียบจ้ะ ตัวงามๆตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ ก็มาแช่น้ำน้ำเกลือเนาะ แช่สองน้ำแล้วค่ะ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนสัก น้อยที่สุดก็คือสามน้ำ เปลี่ยนแต่ละครั้งก็ จะให้ดีที่สุดก็คือเอาไว้ประมาณสัก สาม สามสิบห้านาทีเนาะ แล้วก็มาเปลี่ยนอีกครั้งนะคะ เขาก็จะคายทรายคายดินออกมาเรื่อยๆ นี่จ้ะ เดี๋ยวก็จะเอาลงแช่อีกค่ะ ต้องคอยเปลี่ยนน้ำ เวลาเรากินเราจะได้กินสบาย ไม่โดนดินทราย หรือว่าถ้าจะโดนคือส่วนน้อยจ้ะ ได้เยอะเลยค่ะ พอกิน ตัวสวย ดองน้ำปลาก็อร่อยนะคะ ดองแล้วเอามายำ ดองแล้วใส่ส้มตำ แซ่บเหมือนกันค่ะ นี่